พี่น้องครับทุกซื้อมือมันซื้อมือมันเครื่องใหม่ครับความเก็บยาสิได้ความไข่ยาสิมีกราบสวัสดีพี่น้องปองไปสู้ขู่สุคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของการรีวิวรถบ้านคุณภาพดีราคาถูกคือเก่าเหมือนเดิมครับกับคุณหนู รถบ้านขอนแก่นมือนี้เอาเจ้าตลาดอีกหนึ่งขั้นนะครับที่ราคาไม่แพงราคาเบาๆนะครับคือ Hilux วีโก้นะครับปี สองพันสิบ สองพันสิบเจ็ด ปี ศูนย์เจ็ด นะครับพี่น้องนะปี สองพันเจ็ด นะครับพี่น้องให้กับพี่กับน้องได้รับชมกันคือเก่าครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ดี โฟร์ ดี ตัว J ตัวเริ่มต้นมาพร้อมกับแม็กซิ่งยางใหม่ๆแม็กซีปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเรียกไม่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลรถบ้านนะพี่น้องเนาะครับพี่น้องเนาะนะครับการเรียกได้ว่าอ่าสวยๆแบบนี้นะครับไม่อ่ารถสวยนะครับน็อตไม่ขยับ นะครับสีสวยรอบคันเครื่องดีสมบูรณ์ที่สุดแล้วคันนี้ นะครับสวยๆใสๆนางฟ้านะครับดูได้รักษาดีแนะนำกันละกันคันนี้นะครับกับ Hilux วีโก้นะครับปี สองพันเจ็ด นะครับสวยๆใสๆไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับนี่ครับสีรอบคันงามๆเดิมบางนางบวชแน่นอนนะครับเอกสารครบพร้อมโอนนะครับอ่ามักเต้แม็กนะพี่น้องงามงามเข้ากันเข้ากันครับมาพร้อมกับอ่าเรียกว่ามี บันไดคางให้เรียบร้อยนะครับแต่งมาแล้วงามๆนะครับภายในงามครับ ภายในสวยเลยเบาะหนังที่ทำมานะครับพี่น้องนะครับเป็นตัว J กระจกมือหมุนเด้อนะพาละคนกับมักนะครับพี่น้องเนาะนะครับดูได้รักษาไง นะครับพี่น้องเบาะแคบสวยๆนะครับไม่การไม่ผ่านดากผู้ใดนั่งเลย <laughs> ว่ากันไปครับพี่น้องครับวิทยุเดิมแอร์เย็นนะวิทยุอ่าดังนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับอ่าสวยๆแบบนี้น็อตไม่ขยับนะครับไม่ได้เป็นซุ่มไดหลืบไดแก่ไดดึงเบิ้งครับพี่น้องครับไม่มีอ่าเม็ดออกเม็ดอากนี่ครบเลยนะครับไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุหนักเลยทั้งสิ้นนะครับกับอ่า Hilux วีโก้นะครับปี สองพันเจ็ดคันนี้สวยๆแบบนี้เลยคัดศอกคัดซี่เดิมๆไม่มีผุไม่มีดำนะครับอ่ากระบะงามๆนะครับร่อนกระบะไลเนอร์สวยๆไม่เคยบรรทุกหนักนะครับเอาเป็นว่า นี่ครับตัว J นะครับ Hilux วีโก้นะครับนี่ครับ บัตรไทยงามๆนะครับไม่เคยผ่านการทำสีไม่เคยผ่านการจูบดักมาก่อนสุดด้วย <laughs> จูบดักพะนะนี่ครับมึงเอา นะครับพี่น้องครับ สวยๆใสๆนะครับอยากจะได้เป็นเจ้าของนะครับรับรองไม่ผิดหวังคันนี้แนะนำกันเลยนะครับกับ Toyota Hilux นะครับ Vigo นะครับรุ่นโมเดลเยียปี สองพันเจ็ด นะครับสวยๆคันนี้นะครับผู้ใดอยากจะได้จับจองรีบกันเลยนะครับรีบเร็งเร็วไวช้าอาจหมดอดได้อดเป็นเจ้าของกันนะครับกับบอกเลยว่าคันนี้สวยใสนั่งฟ้าแน่นอนนะครับเบิ่งเอา แผงประตูงามๆสองบานนะครับเป็นกระบะแชฟ นะครับเชิงพาณิชย์นะครับเอาไปขนเงินขนทองนะครับเอาไปแก้ยังกันแล้วแต่นะครับมีอ่ากล้องให้พร้อมกล้องหน้ารถติดรถกล้องหน้ารถกล้องหลังรถมีให้ด้วยนะครับนี่ครับ เครื่องยนต์ดีบอกเลยว่าดีที่สุดถึงที่สุดจากตัวพี่น้องเดี๋ยวผมสตาร์ทฟังเสียงให้เบิงมาพร้อมกุญแจ นะครับรีโมทนะครับ เดิมจากโรงงานให้นะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมตัดฟังเสียงเบิงเบิงของเครื่องกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ เบิงไปน้ำกัน ดูช้าๆดูชัดๆไปนำกันแบบนี้ นะครับนี่ สวยครับขั้นนี้บอกเลยว่าคุ้มผู้ได้ได้ไปคุ้ม นี่ครับงามๆหนารอๆดูดูแบบนี้เลยนะครับ ไฟหนอกไฟหนางามๆสีมีอยู่ร้อยตามการใช้งานทั่วไปเครื่องดีเดินเรียบนะครับพี่น้องครับน็อตว่าขยับนะครับ นี่น็อตว่าขยับแก้มซ้ายแก้มขวา นี่ครับ ดี โฟร์ ดี นะครับ สองจุดห้า นะครับ นี่ครับปีสองพันเจ็ดแท้ๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปที่สองนะครับผมพาพี่น้องปองไปทดลองขับกันครับ